เนียงถ้าอยากมีเงินใช้ก็ต้องมาคบพวกนายฮ้อยเนี่ยนายฮ้อยรูปไม่หล่อแต่เงินเยอะ
นี่แน่นอนจริงๆ
เอ
<laughs> นี่อีกด้านหนึ่ง
เอาทางนี้เลยทีนึง
ครับ
ครับผม
ครับ
ให้พูดถึงอะไรนะเป็นเท่าแก่เนี่ย
โอ้รถ โอ้เป็นเท่าแก่ คือว่าไม่สู้ตอนอายุยังน้อยจะไปสู้ตอนอายุสี่สิบห้าสิบก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ได้
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงทุกอย่าง
เหนื่อย
ไหนจะมีหลานมีอะไรภาระเยอะต้องสู้ตอน สามสิบกว่านี่สู้ได้เลย
ครับผม อันนี้คือไปออกรถมาได้กี่ปีเลย
คือว่า คือว่าออกมาได้สามเดือนคือว่า คนเรา ก็อยากเป็นเท่าแก่ไง
ครับผม
เห็นคนอื่นเขามีเราก็ สู้ เห็นคนพ่อทางนี้แกตื่นได้ตั้งแต่หกโมง
สัมสัม ไม่สัมภาษณ์
ครับผม
เออ
สัมภาษณ์
ไอเรา
วัวก็จะต้องสัมภาษณ์เมียด้วย
เห็นแกตื่นหกโมงไอเราอะยะร่างกายเรายังเด็กอยู่ถ้าเราไม่ ไม่ทำแกหกโมงแกมาถึงบ้านเราแล้วเราต้อง
เราถ้า
เราต้องขยันกว่านี้
speed ตัวเองขยันกว่านี้
วัวเราถ้าไม่สู้
ครับผม
เออเพราะว่าตัว
นะ
ถ้าเราไม่สู้เรื่องวัวเลี้ยงเยอะๆเบรกหญ้าต้องสู้ถ้า
เอง
ครับ
ไม่สู้ก็นอนอยู่บ้าน
นี่
เออคนสบาย
ก็เห็นเห็นคนแก่เขาสู้เหลือเกินเพราะว่าตีสี่ตีห้าแกมาถึงโคกเราแล้วสมัยซื้อใหม่ๆนะ
ครับ
เลยว่าอุ้ยยะทำไมเขาแกสู้ได้อะไอเราก็ยังเด็กยังอะไรทำไมไม่สู้เหมือนแกเลยตัดสินใจ ทำครับ
ครับผม
แต่ว่าพออยู่ได้เลยเออค่างวดรถก็ถ้าสี่ห้าปีเสร็จงวดเราก็ สบายเนาะเงินสดเลย
รถหกล้อ
พอเงินสด
นี่ออกเงินสดด้วยนะครับผม
ฮีโน่
เงินสดแล้วก็หากินสบายไงใช้หนี้อย่างอื่นไปเป็นปีเป็นอะไรก็
สุดยอด ครับผม
ใส่นี่ทกสไป
แล้วแต่ให้ให้มันสบายใจตัวเองดี
แน่นอนจริง
ในเท่ากี่สัมภาษณ์
กว่า
นี่ครับผมเป็นเสียที่มีเมียเยอะด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับเตโยครับ
ครับ
ตัวครับ
วัวมาตัวเดียว
เอาวัวมาตัวเดียว
ครับ
ครับผม
แต่ขายไม่ได้ขายทุนเยอะแยะมากเลย
เห็นบอกว่าหาวัวไม่ได้เลย
ครับหาไม่ได้เขาร้องราคาสูงเกินแถวบ้านน่ะ
เพราะว่าอะไรครับ ครับผม
บางคนก็ว่าเกี่ยวข้าวแล้วมีที่ปลูกที่เลี้ยง แม่มัน ราคาวัวมันจะลงไปข้างหน้านะไม่มีขึ้นข้างหน้านะนี่
ครับผม
ที่เอามาตัวหนึ่งซื้อมาหมื่นหกให้หมื่นสามเอง
โอ้โห
มันลงมากกว่า นัดนัดที่ผ่านมาอีก
โยจ่ายลูกดีนะเนี่ยอ๋อแม่เขาลูกสี่ตัวเดี๋ยวให้ดูลูกก่อนนะครับผม
ครับอันนี้ลูกกำลังหกเดือนนี่
ลูกหกเดือน
สีแดงครับ
ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ครับหกเดือน
ครับผม
ให้ลูกสวย
นี่ลูกเขาฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ เป็นไงครับผม
เขาก็ซื้อแต่ลูกแต่ไม่อยากขายอยากขายทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย
น่าเลี้ยงเนาะ
ครับแม่เลี้ยงอยู่
แม่ลูกสี่ตัวแล้วนะครับผมความสูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับสามสิบบวกเลยครับ
ครับผม ราคาน่าเลี้ยงมากครับผมคู่นี้นะครับ
ครับ
เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ครับ
ต่อรองได้ลูกตัวเมีย
ต่อรองได้ครับลูกตัวเมีย
ครับผม ครับ
สีแดงด้วย
เอแต่โยนะครับผมผม เย่จ่ายลูกโอเคเลยนะครับ
ลูกของแท้เลยแหละ
ครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสามสามแปดสอง
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสอง
หกเก้าสี่สาม
หกเก้าสี่สาม
ครับ
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสอง หกเก้าสี่สาม
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ตลาดนัดบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม ตลาดเปิดทุกวันจันทร์นะครับผม มาติดตามราคาวัวกันครับผมหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด คู่แม่ลูกครับผมเนี่ย โอ้จ่ายลูกโอเคเลย เออ ลูกตัวผู้นะครับ เจ้าของอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ให้แม่เขานะครับความสูงแม่ก็ประมาณ เกือบเกือบร้อยสามสิบแล้วครับผมเนี่ย ใช้ได้ครับผมน่าเลี้ยง หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด แม่ลูกหมื่นเจ็ดเนาะ
พันหมื่นแปดเออหมื่นแปด
หมื่นแปด โอ้ลูกตัวเมียหมื่นแปด
ลูกแต่เมียหมื่นแปด
โอ้นี่ครับผม นี่แม่หัวโล้นด้วย เปิดไว้หมื่นแปดนะครับ
ถูกวัววัวกำลังถูกรีบซื้อรีบซื้อ
วัวกำลังถูก
เดี๋ยวจะขึ้นนี่เดี๋ยวปีใหม่ขึ้นเลย
ปีใหม่นี่จะขึ้นจริงไหม
ปีปีใหม่สามหมื่นห้า
<laughs>
อ่ะปีใหม่สามหมื่นห้าแหละนี่มันถูก
วันนี้ถูกกว่าเดิมอีก
ครับ
โอ้โห เห็นบอกว่ามีกระแสว่าราคาวัวจะขึ้น
คอยดู
ต้องคอยดูก่อน
ตั้งคอยดูนัดลงลงวันนั้นเสร็จแล้ว
ลงกว่านัดที่แล้วอีกศูนย์เก้าแปด
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
ห้าสองแปดสอง
ห้าสองแปดสอง
ครับถ้าสนใจโทรมาเลยครับจะลด
คู่ไม่ลูกฝั่งนู้นหมื่นเจ็ดเนาะ
อาก็หมื่นเจ็ดพอนุ่ง
ลูกกี่ตัวแล้ว
จะลูกตอนนั้นลูกสามแล้ว
ลูกสามแล้ว
อันนี้ลูกแรก
ฝั่งนี้ลูกแรกเลยนี่ครับผมความสูงพอๆกันนะครับผมแม่เขานะครับ ประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบ
แต่ตอนนั้นลูกตัวผู้
ฝั่งนู้นลูกตัวผู้ฝั่งนี้ลูกตัวเมียนะครับ น่าเลี้ยงครับผม เมื่อก่อนยังไงก็สองกว่าเนาะคู่นี้
สองกว่าเพราะว่านี่สามแล้วนี่มันเล่
นี่ ครับผม
อันนั้นมันออกมันกระโดนมัน
ฝั่งนู้นออกเป็นมั่น
ลูก
โอเคขอบคุณครับ เออ โอ้ แม่ตัวงามๆก็มี เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ ตัวงามๆก็มีครับผมนี่ หัวโลนๆครับโอ้ อ่าสวยครับผมตัวนี้ นี่บามันหัวโล้นสีแดงๆโอ้ ของป้าวะ สีแดงก็เปิดไว้ใส่ ห้าหมื่นห้าตัวผู้ตัวผู้ อันนี้ก็ประมาณห้าหกร้อยโลได้ครับผมตัวใหญ่มาก เออ โอ้ชาโลเล่นี่เยอะจริงๆครับผม
ขายแล้ว
ขายแล้วเหรอ ขายไปเท่าไหร่ครับตัวขนาดนี้
แปดพัน
เท่าไหร่นะ
แปดพันห้า
ไม่มีหมื่นใช่ไหม <laughs> ขายไปแล้วแปดพันนะครับผมเนี่ย นี่ เอามากี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
อันนี้แม่สาว
แม่สาว
เปิดไว้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หมื่นสี่
ฝั่งนี้หมื่นสี่
อันนี้หมื่นสอง
ฝั่งแดงหมื่นสอง อายุประมาณปีกว่าได้ไหม
ฮะ
อายุประมาณปีกว่าได้ไหม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมไปดูครับผมฝั่งนี้หมื่นสี่สีแดงหมื่นสอง นี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ย ความสูงก็ประมาณ ร้อยยี่สิบนะครับ นี่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ฝั่งนี้หมื่นสองครับ เออวัวสาววัวสาว แม่แยกลูก
ใช่
เนี่ยตัวเนี้ย
แยกแล้วครับ
อ๋อแม่แยกลูกเนาะ
เออ
แม่แยกลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ขายแล้ว
อ๋อขายไปแล้วด้วย
ครับ
ปิดไปเท่าไหร่ครับ
ขายไปหมื่นหา
ขายไปหมื่นห้าโอ้ขายไปหมื่นห้า เดี๋ยวผมไปดูครับผม นี่ แม่แยกลูกอ้วนๆปิดไปแล้วหมื่นห้า มาจากขุขัน
ครับ
ราคาดีป่ะวันนี้ครับ ราคาดีไหมวันนี้
เออก็พอจะได้ขายอยู่
พอจะได้ขายเนาะ
ครับ
คนเดียวเลยบ่
มาส่งคน
มาสองคน <laughs> ครับผมฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับเป็นนามบัตรเลยครับผม <laughs> แน่นอนจริงๆเบอร์โทรก็ศูนย์หกสาม แปดหกหนึ่งเก้าสามห้าหนึ่งครับผม ศูนย์หกสามแปดหกหนึ่งเก้าสามห้าหนึ่งนี่
อยากได้ก็โทรมาครับ
ตามนี้เลย นำบัตรไว้เลย เวลาไปทำนำบัตรนี่ก็คิดราคายังไง
อันนี้เขาคิดราคาพันหนึ่งนี่
พันหนึ่งกี่ใบ
สองร้อยแผ่น
พันหนึ่งนี่สองร้อยใบ
ครับ
โอ้โหเอาไว้แจกเลย
เออ
สุดยอดเลย
มันยาก <laughs> ให้มันเร็วๆให้มันง่ายๆก็ได้คอเขาก็ให้เขาเลยนะ
<laughs> สุดยอดจริง ครับ นี่
อันนี้เขาโทรไปมาหา
ครับ
เขาว่าไอ้งัวมองนั้นมองนี่เขาเขาก็บอกไอ้ไปซื้อเอาเด้อนี่วัวก็บอกค่อยขึ้นบันไดเราแล้วก็พอที่ได้ขายอยู่ยังประทานได้ขึ้นหรอก
ครับ ครับผม
ยังลง
ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คู่แม่ลูกครับผมเนี่ย บีฟมาสเตอร์นะครับ โอ้ ขนยาวปุกปุยเลยทีเดียว โอ้แม่เขาลำตัวยาวดีนะครับ ความสูงก็ประมาณสักเกือบเกือบร้อยสามสิบครับ เออ ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับผม เออ พ่อนี่ของใครเนี่ยไม่รู้เลยต้องขออภัยไม่เจอเจ้าของนะครับผม
ขายเลยก็ได้ ขายหมื่นสามเอง
โครงสร้างดีเนาะ
ขายไปแล้วว่าขายหมื่นสาม
อ๋อขายไปแล้วหมื่นสาม
ครับ
นี่ปิดไปแล้วนะครับผมหมื่นสาม โครงสร้างดีนะครับผมตัวนี้ตัวจริงนี่กระดูกโครงสร้างใหญ่มาก
แขนขาดีมาก
แข้งขาดีเนาะ
ดี
ครับผม แม่ขาวลูกแดง
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม เออ พ่อแกบอกตรงๆเลยนะครับผมว่าซื้อมาหมื่นเจ็ดนะครับ เขาให้หมื่นห้า ดูลูกเขาก่อนนะครับ นี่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  ลูกตัวใหญ่แล้วนะครับผม นี่นี่ครับผม นี่แม่เขานะครับ เกือบเกือบร้อยสามสิบครับผมความสูง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้ ปะเท่าไหร่เนี่ย
ครับหมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
นี่ หมื่นห้านะครับผมคู่แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกก่อนนะครับ ลูกตัวผู้นะครับผม นี่กำลังน่ารักเลย ความสูงแม่ก็ประมาณเกือบเกือบร้อยยี่สิบครับผมประมาณนี้ ลูกกี่ตัวแล้วครับป๋า
ตัวเดียวครับ
ลูกแรกด้วย ใช่ โอ้ลูกแรกด้วยนะครับผม หมื่นห้าราคานี้ต่อรองได้อยู่นะครับผม นี่ หมื่นห้าราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ เอ้น่าเลี้ยงมาก เอามาแค่คู่นี้ป่ะครับ
ครับ หมดแล้วไม่ครับ
ราคาไม่ดีเลยวันนี้
ครับ ราคายิ่งจะแย่ไป
มาจากไหนครับเนี่ย
เอาไอตะเบาครับ
อ๋ออยู่ตะเปา
ครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าสองสามสี่สอง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ครับ
สองสาม
สี่สอง
สี่สอง
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับผมหมื่นห้านะครับผมแม่หัวล้นๆ <laughs> ลูกแรกด้วยนะครับผม แองกัสเนาะ
ครับ
อ่า นี่ครับ โอเคครับผมน่าเลี้ยงมากครับผม หมื่นห้าเองนะครับผมโอ้โห น่าเลี้ยงจริงๆตอนนี้หมื่นห้านี้ได้แม่ลูกเลยนะครับผม
ครับ น้อยก็ผสมอีกแล้ว
ครับผมอีกน้อยก็ผสมอีกแล้วนะครับผม <laughs> ป๋ามาจากไหนครับนี่มาด้วยกันบ่
มาจากสีขอ
มาจากที่ขอไหนวัวป๋าครับ อ๋อตัวเมียบ่
ตัวเมีย
แม่สาว
แม่สาว
ผสมยังครับ
ยังเลยนี่
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้าแม่สาวใกล้ผสม
ครับ
<laughs> แม่สาวใกล้ผสมเปิดไว้หมื่นห้า นี่นี่ อาจจะตื่นผมนิดนึง นี่ครับผม เอ หมื่นห้าครับ แม่สาวใกล้ผสมนะครับผม
สามหมื่นห้า
ลูกผู้สามหมื่นห้าลูกตัวผู้ แม่ตัวใหญ่มากครับนี่ โอ้ลูกเขาตัวใหญ่แล้วนะครับ
วัวลูกแรกครับ
วัวลูกแรกด้วย
ทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับผม อันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่นี่นี่แม่เขานะครับผม เดี๋ยวไปดูลูกฝั่งนี้นะครับ
สองหมื่นห้าแม่ลูก
ฝั่งนี้สองหมื่นห้า โอ้จ่ายลูกดีนะครับผมนี่ โอ้ จ่ายลูกดีนะครับผมฝั่งนี้สองหมื่นห้านะครับ ความสูงก็ประมาณสักร้อยสี่สิบนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูลูกอีกทีนะครับผม นี่ จ่ายลูกโอเคเลยนะครับผม ความสูงแม่ก็ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ส่วนคู่ผู้ตัวนี้นะครับผมนี่ ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เจ็ดเดือนหรอมั้งลูกแม่มันสิเป็นสันเหรอเด้
เจ็ดเดือน ตัวใหญ่จังเนาะ
แม่ครับ
ครับผม เจ็ดเดือนนะครับผมแต่ตัวใหญ่มาก นี่ครับผม
สองตัวแล้วครับ
ความสูงแม่เขาก็ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้
ครับผม ลูกแรกด้วยนะครับผม โอ้ ราคาดีบ่ครับวันนี้
บ่ได้ขายเพราะตัวหรอกมีสำนีละ
<laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
สีขอสีขอครับ
อ๋ออยู่สีโคเอง
แมน
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
สามสองแปดหนึ่งครับ
สามสองแปดหนึ่ง
ครับ
หอยโก้ไม่ได้มาวันนี้ครับ
บักโก้
มาอยู่เนาะ
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละมันก็มาดอก
อ๋อ <laughs> ครับผม สวัสดีครับหอยจุนี่ราคาดีบ่วันนี้
โอ้หาราคาดีไม่ได้แล้ว
หอยเทพไม่ได้มาบ่ครับ
มามา
เทอยู่ไหนครับเนี่ย
ไปส่งวัวอยู่
เขาไปส่งวัว
อืมเขาซื้อตลาดขาย
โอ้
บ้านนอก
อ๋อครับผม
เขาไม่ซื้อบ้านนอกขายตลาดนะเขาซื้อตลาดขายบ้านนอกอืมราคาตลาดมันถูกกว่าบ้านนอก
ราคาตลาดมันถูก
ถูกกว่า
อืมครับผมแปลว่าเอาไปขายในเฟซในอะไรยังดีกว่า
ใช่
นี่ครับผม
จะใช้ได้
วันนี้หอยชั่วมากี่ตัวครับ
มาห้าหกตัว
หมดแล้วบ่
ขายไม่ได้เลย
ขายไม่ได้เลย
ครับ
มีแม่ลูกไหมวันนี้
มีแม่ลูกโคมเดียวขายลูกแล้วแล้วแม่เออ
ชาโลเล่
เราเลย
ที่จริงเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองคู่แม่ลูก แต่ขายลูกไปแล้ว
แล้ว
ครับผมขอบคุณครับหอยจุ นี่ เหลือแต่แม่นะครับผม แต่คู่แม่ลูกคู่นี้แกเปิดไว้สองหมื่นสองนะครับ อ่า โอ้ จ่ายลูกใช้ได้เลยครับผม นี่ มีเบอร์ด้วยเอามาเบอร์สาม แม่เขาก็ตัวใหญ่ดีนะครับ เออ แม่สาวเปิดไว้ยี่สิบสอง คู่แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกเปิด ตัวไหนตัวนู้นมาครับ
ใช่ใช่
เปิดสามหมื่นครับ
สามหมื่นถ้วนเดี๋ยวผมให้ดูครับผมอันนี้เปิดยี่สิบสองนะครับนี่อันนี้เป็นวัวสาวนะครับผม นี่ลูกเขานะครับผมจ่ายลูกดีเลยนะครับผมเนี่ย สามหมื่นถ้วนนะครับ ความสูงแม่ก็ประมาณร้อยสามสิบครับผมประมาณนี้ นี่ โอเคเลยฝั่งนี้สองหมื่นสองครับวัวสาว อ๋อนี่เป็นคู่แม่ลูก แม่ลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้สามสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูลูกนะครับผมลูกเขาสีขาวนะครับไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อน สามหมื่นเจ็ด นี่นี่นี่ โอ้ แม่เขาตัวใหญ่อยู่นะครับผม อลองหาลูกแล้วนี่ครับผม นี่นี่ลูกเขานะครับ ตัวผู้สีขาวนะครับ เดินไปฝั่งนู้นแล้ว นี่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 ตัวนี้นะครับผม ไปนู่นแล้วครับผม <laughs> ควรฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
เก้าศูนย์สี่สี่
เก้าศูนย์สี่สี่
ครับผม
อยู่อำเภอปราสาท
ครับผม
ครับผมครับเออ โอเคครับผม นี่ตัวผู้สายขุนสายขุน โอ้ตัวนี้โครงสร้างดีครับผมนี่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  โอ้ นี่ โอ้ตัวนี้โครงสร้างดีมากครับ นี่ แข้งขาใหญ่ดี อ่า ไปดูฝั่งนี้ครับผม นี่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  สายดำสายดำ
ของใครไม่รู้เนี่ย
ของใครไม่รู้ <laughs> อ๋อครับผม
เจ้าของไปไหนไม่รู้ไม่รู้เขาตั้งราคาเท่าไหร่
โอ้ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ ลำตัวยาวๆ แล้วของเสียตัวไหนครับ
โอ้ของผมไม่มี
มาซื้อบ่
ไม่มามาเป็นเพื่อนมาดู
อ๋อมาดูกับเขา
ดูราคางัวว่า จะขายงัวที่บ้าน
อ๋อมาดูราคาเฉยๆ
ใช่
ครับผม อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บุรีรัมย์ครับ
อันนี้คือมาศึกษาราคาวัวก่อน
ใช่
อ๋อเป็นยังไงครับวันนี้
ก็ราคาก็ยังแย่อยู่
ครับผมราคายังไม่ดีเลย
ครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ